สวัสดีค่ะ กาแฟริมรั้ว กาแฟริมรั้ว ทีแรกว่าจะวางถ่ายรูปโพสเฉยๆพอวางลงแล้วอ้าว ทุกอย่าง เหมือนเตรียมมา ความบังเอิญบังเอิญมากๆนี่นะคะกาแฟริมรั้ว กินกับตายายด้วยนะ <laughs> ขำตรงที่จะวางจะถ่ายรูป จะโพสเฉยๆอ๋อนอ จนป่านนี้ยังไม่ได้กินเลย110 นาทีก่อน เผื่อท่านกำลังกินอยู่ <laughs> กาแฟก็ชิมแล้วนะ หันไปอีกทีอ้าว พ่อจ๋า <laughs> งั้นก็กินกันกินด้วยกันเลยแล้วกันนะ <laughs> โอเค inbox มาได้นะคะ ทักแชทมาเลยค่ะ ถ้าอยากมานั่ง กาแฟริมรั้ว กับท่านนี้นะคะ ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ มุมน่ารักน่ารักค่ะ อันนี้เอาจริงนะ ไม่เล่นนะเนี่ย เอาจริง กาแฟริมรั้วเนี่ยสวัสดีจ้า